จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ตอนเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ค้าก็สิมาสอนวิธี อ่า ก่อนสิ ก่อนที่เตรียมขายนะคะ แม่ค้าก็สิมาสอนอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เอ่อ คุณลูกค้าอย่า อย่า อย่ารำคาญแม่ค้าเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ค้ามาสอนนี่คือแม่ค้าอยากให้ลูกค้านี่ได้เรียนรู้เด้อค่ะ วิธีทำมาค้าขายแล้วก็อยากให้ลูกค้ามีอาชีพ เพราะว่าบางคนเนาะค่ะ ลูกค้าก็จะบ่มีอาชีพอิหยังเนาะ เพื่อที่ว่าอยากมีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วก็สิมองหาอิหยัง สิหาประสบการณ์อิหยัง และสิเฮ็ดหยังในระหว่างชีวิตที่เราบ่อยากไปเป็นลูกน้องผู้ใดเด้อ อย่ารำคาญแม่ค้าเด้อ อ่า มื้อนี้ก็แม่ค้าสิมาบอก มา มาเว้าเรื่อง อ่า ก่อน ก่อนเราสิเฮ็ด ก่อนเราสิผสมแป้งหรืออิหยังเนาะ ก่อนเราสิใส่มะพร้าวอิหยัง เราสิมาบอกวิธีอันนี้ก่อนเด้อค่ะ นี่ เห็นน้ำมันไหมค่ะบ่ค่ะ นี่ น้ำมันนี่ นี่แม่ค้าขายมื้อหนึ่ง ประมาณห้าขวดเด้อค่ะ มื้อหนึ่งว่าแม่ค้าขายได้บ่ ขายดีบ่เด้อค่ะ น้ำมันนี่ห้าขวดเด้อ อันนี้น้ำมันที่ที่แม่ค้าทอดแล้วเด้อ แม่ค้าทอดเมื่อวานนี่เด้อ น้ำมันนี่เด้อ นี่ เดี๋ยวแม่ค้าจับกล้องให้เบิ่งว่ามันใสส่ำใดเด้อ นี่ นี่เด้อ แม่ค้าจะเทลงแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ นี่ นี่น้ำมันที่แม่ค้าทอดแล้วเก็บไว้เนาะค่ะ ทอดเสร็จแล้วเก็บไว้ เมื่อวานนี่มันเหลือเท่านี้เด้อค่ะนี่ หลังจากเราปิดร้านเด้อค่ะ เราปิดร้านสามโมงเด้อค่ะ บ่ายสามเด้อค่ะนี่ เทลงไป ในระหว่างที่ ในระหว่างที่เราอั่น เราสิเตรียมของ ในระหว่างที่เราสิผสมแป้ง ตอนที่เราจะขายเนี่ย เราต้อง อ่า เทน้ำมันก่อน ค้างน้ำมันไว้ก่อนเด้อ นี่ อืม เทลงไปเลย น้ำมันนี่อย่าไปใส่น้ำมันอัน อ่า ถั่วเหลืองเด้ น้ำมันต้องใส่น้ำมันอัน ที่มีปาล์มหรือมีลูกผักอิหยังก็ได้ที่เป็นผักเกี่ยวกับผักเด้อค่ะ ถ้าใส่น้ำมันน่ะนะ ใส่น้ำมันอีถั่วเหลืองน่ะ น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับทำกับข้าวเด้อค่ะ เออ บางคนบ่รู้ก็อาจจะเอาไปใช้เด้อ บางคนบ่รู้อย่าใช้ อย่าใช้น้ำมันถั่วเหลือง เพราะว่าน้ำมันถั่วเหลืองมันสำหรับทำกับข้าว สำหรับผัดทำกับข้าวบ่แม่นพวกทอดผักทอดหยังเด้ค่ะ อันนี้มันเป็นผักเนาะ ทอดกล้วยนี่ นี่นะคะ นี่อย่าลืมนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนี่ บัดนี้มันหลายแล้วเนาะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เทลงทีละหน่อยค่ะมันน้อย อ่า อย่าลืมเด้อค่ะนี่ อาชีพกล้วยทอด อาชีพกล้วยทอดเด้อค่ะ บ่มีหยังนะคะ อาชีพกล้วยทอดนะคะ มีแค่นี้เด้อค่ะ แล้วก็หม้อเตา รถเข็น แค่นี้เด้อค่ะ อาชีพกล้วยทอดเด้อค่ะ บ่ได้มานั่งลงทุนสี่ห้าหมื่นคือคนอื่นเขาเด้อค่ะ นี่ แล้วก็บ่ต้อง บ่ต้องมีคนช่วย สามารถทำคนเดียวได้ เด้อค่ะนี่ ที่นี่แม่ค้าจะใช้รุ่นนี้เด้อค่ะยาวๆแบบนี้เด้อค่ะ เพื่อว่านี่ไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่ มันจะได้บ่เลาะมันจะได้บ่ร้อนเฮาเด้อค่ะ บางคนเขาบ่ใช้คือแม่ค้าเด้อค่ะแต่สูตรแม่ค้าใส่ที่นี่เด้อค่ะ ใส่ที่นี่ตัดเด้อค่ะ อ่าเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาปิดเตาไว้เด้อค่ะในระหว่างที่เราบ่เฮ็ดหยัง อ่าเราก็มาเปิดเตาไว้ก็บ่ต้องเปิดแรงเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นบ่จ้านี่นี่นี่ แม่ค้าก็อยู่คนเดียวเนาะจับกล้องนี่ ให้ดูเด้อนี่น้ำมันนี่นี่น้ำมันนี่ เห็นบ่จ้าลูกค้าอืม แล้วมื้อนี้ต่อเป็นหยังแม่ค้าคือว่ามารีวิวดุแท้ ก็เพื่อว่าอยากให้ลูกค้ารู้วิธีทำ เวลาลูกค้ามาซื้อแป้งกับแม่ค้าไปลูกค้าจะได้ทำเป็นแม่นบ่ค่ะอืม นี่แม่ค้าแม่ค้าขายหลายเด้อมื้อนี้ แม่ค้าขายหลายแม่ค้าก็ต้อง ซื้อ มะพร้าวขูดหลายเด้อมื้อนี้เด้นี่มะพร้าวขูด มะพร้าวขูดสองกิโลเด้อมื้อนี้ เนี่ย มะพร้าวขูดสองกิโลเด้อค่ะ นี่ กะเทไปเลยเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะกระถางเด้อค่ะ นี่ เทไปเลย นี่ นี่เพราะว่าเราเฮ็ดหลายเด้อมื้อนี้เราขายหลายเทไปเลย นี่ เดี๋ยวเอาลงมาวางหลังๆหน่อยหนึ่งเด้อ เพื่อลูกค้าจะได้เห็นเด้อ นี่ ข้าวนี่สองกิโลเด้อค่ะ อันนี้หัวนี่ค่ะสองกิโล อันนี้หางเด้อค่ะหางนี่เราอย่าพาวใส่เด้อนี่ หางนี่อย่าเพิ่งใส่ เก็บไว้ก่อน เราต้องใส่หัวก่อนเพราะว่าหัวมัน หัวมัน เข้มข้นอยู่หัวนี่ต้องใส่หัวก่อนเพื่อเราสิผสมบ่ให้มันนั่น อ่าเขาเรียกอิหยังวะจ๊ะแม่ค้าก็บ่ค่อยอันนี้เท่าใดแหม เวลาเราผสมแป้งลงไปเนาะ เราก็ต้องใส่หัวก่อนเทไปเลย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 เทหมดเลยนี่ นี่แม่ค้าเฮ็ดขายเด้อแม่ค้ากำลังเตรียมสิขายเด้อนี่ นี่ แล้วก็อย่าลืมนี่ใส่อันนี้เด้อค่ะคน อย่าไปใส่ มือเด้อค่ะ นี่ในระหว่างทำของขายเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะนี่เห็นบ่ค่ะนี่ มะพร้าวขูด กับน้ำกะทิ ที่ที่แม่ค้าว่าเป็นหยังคือ อ่าเขียนว่าทอดกล้วยกะทิสดก็ใส่ กะทิสดจริงๆนี่ มะพร้าวนี่เรา เราใส่หลายมันแฮ่งแซ่บเด้อมะพร้าวขูดกับน้ำมันเด้อ นี่ อันนี้แป้งเด้อค่ะคือแป้ง แป้งที่เราจะขายแป้งแห้งที่หมักสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยนี่เด้อโลละร้อยเด้อค่ะ อันนี้ห้าโลเด้อค่ะนี่ห้าโลครึ่งเด้อค่ะนี่แม่ค้าขายมื้อนี้ แม่ค้าขายมื้อหนึ่งห้าโลครึ่ง แม่ค้าใส่มะพร้าว ขูด ขูดคั้นอย่างละสองโล เทเข้าไปเลยเทลงไปเลยเด้อจ้ะนี่ เทลงไป นี่แม่ค้าใส่เบิดนี่เด้อนี่มื้อนี้นี่ ห้าโลครึ่งเด้อแม่ค้าใส่แป้งมื้อหนึ่ง ห้าโลครึ่งนี่แม่ค้าขายจะได้เท่าไหร่ได้ลูกค้านี่ โลครึ่งเลย ก็คนเด้อค่ะ เก้าอี้มาก่อน เดี๋ยวร่วงลงนี่ตายแล้วมันบ่ได้กำไรเด้ จะไปซื้อใหม่ อืม แน่ เด้อค่ะ ถ้าลูกค้าไปขายเนาะลูกค้าขายดีๆลูกค้าก็ใส่เฮ็ดคือแม่ค้านี่เด้ ขายดีๆเราก็เฮ็ดเพิ่มขึ้น ทำเพิ่มขึ้นใส่น้ำกะทิเพิ่มขึ้น ใส่แป้งเพิ่มขึ้น ถ้าเราขายดีไปดีไปดีไปเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคือแม่ค้านี่ตอนที่แม่ค้ายังบ่ลงตัว ที่แม่ค้าเฮ็ดหยังยังบ่ลงตัว แม่ค้าก็ พอแม่ค้าก็ได้ขายดีแม่ค้าก็ ใส่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเด้อค่ะนี่ เพราะว่าเราขายแรกเนาะเราอาจจะบ่มีลูกค้าเนาะค่ะเราก็เฮ็ดน้อยทบิด โลสองโล นี่ นี่ก็คนไปเรื่อยๆเด้อแต่ว่าน้ำหางอย่าเพิ่งใส่เด้อ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าแป้งเรา มันสิจั่งใดแต่ว่าหัวหางนี่เราต้องสั่งมาสั่งมาเพื่อ นี่เด้อแป้งแห้งนี่เอาลงไปเลย ค่ะขายมือหนึ่งนี่ ห้าโลครึ่งเลยค่ะเฮ็ดมื้อนี้ เราก็คนแป้งให้เข้าที่ บ่มีหยังเด้อค่ะนี่บ่มีน้ำปูนใสเด้อสูตรแม่ค้านี่ มีแต่น้ำกะทิล้วนๆกะทิสด บ่มีน้ำปูนใสแล้วก็แป้งแค่นี้ น้ำกะทิแล้วก็มะพร้าวขูด เด้อ แค่นี้เด้ บ่ได้ใส่น้ำปูนใสคือเขาเด้ น่ะ แต่ก่อนแม่ค้าเคยขายอยู่ตลาดดินแดงเด้อหกปีคืนหลัง คนใดคนใดที่ว่าอยู่ตลาดดินแดง เขาเคยกินแม่ค้าเขาสิรู้โลด แต่แม่ค้าก็หยุดขายไป หยุดขายได้ หยุดขายไปได้โดน ได้ จักปีวะ เอ่อ หยุดขายไปได้ หลายปีอยู่ หก สี่ปีหยุดขายได้ สองสามปีแล้วมั้งค่ะนี่ นี่น้ำหางได้เทลงไปเลยเด้อน้ำหางเด้อ น้ำหางแม่ค้าเด้อนี่มันก็จะเหลือหน่อยเด้อค่ะเราก็บ่ต้องเทเบิดเด้อ นี่ก็แม่ค้าก็มาขาย ก็มาขายใหม่อีกอยู่ นี่ นี่เด้อค่ะน้ำหางเทลงแล้วเด้อค่ะ เราก็คนเด้อค่ะ ค่ะขายอยู่ตลาดดินแดงได้หลายปีเด้สี่สี่ปีสองสามปี อ่าหลังจาก การเริ่มต้น การเริ่มต้นแรกๆเลยบ่แม่นอยู่ดินแดงเด้ อยู่ถนน สุทธิสาร อ่า อยู่ถนนสุทธิสารเด้ค่ะเริ่มต้นแรกๆนะโรงหนังเก่านะตอนนั้นโรงหนังเก่า ขายแรกๆเริ่มต้นแรกๆเลยนะ พักอยู่ตลาดดินแดงแต่หิ้วของขึ้นรถมีสองต่อ มาขายอยู่อันนั้น อ่า เอียง ที่แม่ค้าเว้าเมื่อกี้นี่แหมสุทธิสาร สุด สุทธิสารเด้อ ค่ะก็เว้าบ่ถูกเนาะอืม มาขายอยู่หั่น ก็ยังบ่ได้สูตรลงตัวเนาะก็ยังบ่ได้สูตรสูตรก็ยังบ่ได้ขนาดนี้เด้ตอนนั้น ก็ลองผิดลองถูกคือกันตอนนั้นก็ยังลองผิดลองถูกอยู่ อืม ลองผิดลองถูกยังบ่ได้ลงตัว คิดว่าหิ้วหิ้วของ ซื้อของอยู่ตลาดดินแดงพักอยู่ตลาดดินแดงแล้วก็หิ้วของขึ้นรถมี จากตลาดดินแดงมาห้วยขวางจะตลาดอ่าลงลงรถมีอยู่ห้วยขวางแล้วก็นั่งรถต่ออีกเด้ เออนั่งรถต่อมา เอ่อนั่งรถต่อมาหิ้วของขึ้นรถมีอีกแล้วก็นั่งรถมีต่อมาสุทธิสาร ตอนแม่ค้าจุดแม่ค้าเริ่มต้นนะ อ่า หลายปีขึ้นหลังเลยเนาะ ประมาณแปดอืม แปดปีขึ้นหลัง อืมแปดปีขึ้นหลังได้นี่ สูตรนี่ อืมแปดเก้าปีขึ้นหลัง นี่ จุด จุดเริ่มจุดเริ่มต้นของแม่ค้ากะ นี่เด้อเฮาก็ค้นไป นี่ยังบ่ได้เด้อนี่มันเป็นสียังบ่ได้ นี่ มาขายหั่นแล้วก็หลังจากหั่นแล้วก็โดนไล่ที่แล้วก็หยุดขายบัดนี้แม่ค้าก็ได้ หยุดขายแล้วก็ไปทำงาน ไปทำงานอีก อืม ส่วนสิได้มาขนาดนี้เด้ ไปทำงานไปเป็นไปทำงานอีกแล้วก็หยุดไปทำงานแล้วก็ได้หลายปีพอมีทุนหน่อยนึงแล้วก็ออกมาขายของอีก พอดีได้ที่ที่ตลาดดินแดงบัดนี้ เออ ได้ที่อยู่ตลาดดินแดงก็เลยขายอยู่ตลาดดินแดงเด้อค่ะอยู่ตหน้าตลาดเด้อค่ะอยู่แฟลตฟอร์หกน่ะตอนนั้นอยู่ร้านทำฟันเด้คนใดเคยกินจะฮู้เด้ ว่าแม่ค้าขายอยู่จุดนั้นตอนนั้น อืมหลังจากหั่นแล้วก็แม่ค้าหยุดขายเลย หลังจากขายอยู่หั่นแล้วแล้วก็หยุดเลยบัดนี้ หยุดขาย เพราะแม่ค้า อ่าหยุดไปทำ ธุระส่วนตัวเนาะอ่า แล้วก็บ่ได้ขายบ่ได้เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ แล้วก็เพิ่งจะมาขายอยู่นี่ ขายอยู่หั่นก็ยังบ่ได้ขายอยู่ตลาดดินแดงก็ยังบ่ลงตัวเด้ค่ะสูตรน่ะยังมาพลิกอีกอยู่เด้ค่ะมันยังบ่ได้สูตรกล้วยเด้ โอ้ย นี่เด้อห้าโลครึ่งใส่ไปเลยเด้อนี่ นี่ ค้าขายมื้อนี้มื้อนึงแม่ค้าขายดีบ่เนี่ย ห้าโลครึ่งเลยเนี่ยแม่ค้าใส่ นี่คนเด้อค่ะแบบนี่ อย่าลืมนะกะทิเฮาบ่ต้องนิ่นหัวนิ่นหางเด้อเฮานิ่นหัวเด้อจ้ะ นี่ถ้าคนใดแบบบ่ฮู้เนาะ หางอย่าพาเอาลงเด้อนี่เห็นบ่แม่ค้าสอนนี่ แม่ค้าฝึกนี่เป็นหยังแม่ค้าคือว่ามาอื้อแม่ค้าคือปล่อยคลิปดุแท้ เพื่อแม่ค้าอยากให้ลูกค้าน่ะฮู้ ว่าอาชีพกล้วยทอดมันก็บ่ได้ยากคือ มันบ่ได้ยากคือคิดแล้วมันบ่ได้ง่ายคือลูกค้าคิดเด้ นี่เด้อค่ะ การค้าขายนี่ อืมอยากให้ลูกค้าหาประสบการณ์ เป็นคือแม่ค้าเด้อ ส่วนมันสิลงตัวได้ก็โอ้ยใช้เวลาแม่ค้าคิดอยู่หลายเวลาหลายปีหลายฟ้าหลายปีเด้นี่ กว่าแม่ค้าจะทำคลิป ออกมาได้นี่จ้ะ บ่ได้ง่ายเด้บ่แม่นมันง่ายเด้เรื่องขายกล้วยทอด นี่ ค่ะลูกค้า แต่ว่าลูกค้านี่ดีนะลูกค้าแบบว่าถ้าไปดูแม่ค้าเฮ็ดนี่ลูกค้าอาจจะเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่งได้เนาะแต่แม่ค้านี่ แรกๆบ่เคยบ่เคยไปดูไผเลยเด้ บ่เคยเห็นไผเฮ็ดเลยเด้ แม่ค้าก็เฮ็ดเองผสมเองทำเองเด้ นี่ ใส่อ่า เขาฮ้องใส่อิหยังนะ มีวิชาโดยเฉพาะตัว นี่ บ่เคยไปฝึกอยู่ไสมาก่อนแล้วก็บ่เคยเห็นไผเฮ็ดหยัง นี่เฮ็ดเองทดลองเอง ทดลองทดลองทดลองแล้วทดลองอีกเด้ส่วนสิมาเป็นแบบนี้ได้เด้อ นี่ในระหว่างเราผสมแป้งอิหยังน้ำมันมันร้อนแล้วเราก็หรี่ไฟลงเนาะ นี่หรี่ไฟลงเนาะ อย่าลืมนะ ผสมแป้ง ต้องใช้นี่ ทำ อย่าไปใส่มือ เด็ดขาดทำอิหยังเราก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาด ให้มันดูน่าเชื่อถือ ก่อนเราสิเป็นแม่ค้าเราต้องเฮ็ดให้คน กินแล้ว บอกว่า แซ่บ อืม นี่ เราต้องขายได้เราต้องขายดีเราจึง มาทำคลิปให้คนอื่นเห็น สิขายหยังสิรีวิวหยัง อืมเราก็ต้องใช้ประสบการณ์หลายๆเด้อค่ะนี่ได้แล้วเด้อค่ะนี่ นี่ ขนาดนี้เด้อแป้งเด้อ นี่เด้อค่ะนี่ นี่ อ้าวแม่ค้าก็จะมาบอกแค่นี้เด้อเพราะว่าถ้าสอนทอดไปอีกฝึกทอดไปอีกอันน่ะ มันก็สิยาวลูกค้าก็สิเบิ่งเบื่อเดะนี่ได้แล้วเด้อ นี่ค่ะนี่ เอานี่เด้อค่ะนี่ นี่มันได้แล้วเด้อนี่จ้านี่นี่ นี่น้ำมันก็ตั้งไว้จั่งซั้นน่ะเห็นบ่นี่เวลาเราเตรียมของน่ะเด้อพอแม่ค้าขายหลายเด้มื้อหนึ่งแม่ค้าต้องใช้หลายนี่เห็นบ่ ถ้าลูกค้าขายบ่หลายลูกค้าก็ใช้ ซื้อหม้อน้อยๆหม้อน้อยกว่านี้เด้ นี่ซื้อหม้อน้อยกว่านี้พอแม่ค้าขายหลายแม่ค้า ต้องใช้หลายเด้มื้อหนึ่ง อืม ค้าขายแป้ง ห้าโลครึ่งเนาะมื้อหนึ่งค่าได้เท่าใดล่ะ ลูกค้าคิดดูแม่ค้าได้เท่าใด เนี่ยอุปกรณ์บ่มีหยังนี่นี่นี่อุปกรณ์นี่ประทาดใบหนึ่งนี่นี่ กับหม้อเนี่ยเตา เนี่ยแล้วก็ที่กรองที่เตรียมนี่แหละแค่นี้แหละเนี่ย ซื้อบ่ฮอดหมื่นลงทุน อ่า ถ้าได้ที่เหมาะๆนะโอ้ยคนไหนได้ที่เหมาะๆถ้าได้สูตรแป้งแป้งนี่ไปเด้อถ้าถ้ามาซื้อแป้งแห้งกับลูกแม่ค้าไปนี่ รับรองได้ขายดี มีคนมาชวนให้แม่ค้าไปขายอยู่ที่ห้าง แม่ค้าบอกบ่ไปที่คนมันหลายๆแม่ค้าอยากขายแบบไปเรื่อยๆมันบ่เร่งตัวเอง อืมลูกค้าคนไหนกินเขาติดใจเด้ เมื่อวานนี่ก็เขาบ่เคยมาซื้อนำแม่ค้าเนาะเขาหาก็มาซื้อ ซื้อไปสามสิบบาท ไปฮอดบ่ถึงสิบนาทีกลับมาซื้อใหม่ เออ เขาบอกว่าอร่อยกินแล้วแซ่บเด้ อืมแบบว่าเราเราเป็นแม่ค้าเนาะ ถ้าลูกค้ามาซื้อเขากินแล้วเขาติดแล้วเขามาชมเราว่ามันแซ่บมันอร่อยเออ หรือว่า ลูกค้าติดนี่เราก็ดีใจเดะ เราเป็นแม่ค้าน่ะถ้าเขามาบอกว่าอุ๊ยบ่แซ่บคือแม่ค้านี่คือกันเดะถ้าแม่ค้าไปซื้อหยังคือกันถ้าว่าร้านใดที่แม่ค้ากินแล้วติดแม่ค้าถูกปากแม่ค้าจะไปซื้อตลอดถ้าร้านไหนกินแล้วมันบ่แซ่บมันบ่ถูกปากแม่ค้าแม่ค้าไปซื้อครั้งเดียว แล้ว ก็บ่ได้เงินแม่ค้าอีกเลยอ่าเพราะว่าเราไปซื้อกินแล้วมันบ่แซ่บเนาะเราก็บ่อยากซื้ออีกแล้วเนาะ อย่างเช่นทำกับข้าวนี่คือกันเด้อค่ะทุกอย่างเฮ็ดคือกัน ทำคือกันฝีมือมีคือกัน รสชาติมันจะออกมาคือกันบ่กล้วยทอดคือกันเด้อค่ะ อืมแม่ค้าขายอยู่ตลาดดินแดงเด้อค่ะสามร้านติดกันแต่ร้านแม่ค้าได้ขายดีกว่าอ่า อ้าวนั้นคลิปนี้ก็ เอ่อมาสอนเท่านี้เด้อค่ะ แล้วก็ฝากแหน่เด้อค่ะผู้ใดที่ว่าเข้าดูเข้าชมน่ะก็ คลิกไปช่องกล้วยทอดกะทิสดเด้อค่ะของแม่ค้า จะได้รู้ว่าแม่ค้าฝึกแบบใดแม่ค้าปล่อยคลิปแบบใดเฮ็ดจั่งใดเนาะให้ลูกค้าติดตามอ่า คลิปก็หลายคลิปอยู่เด้อแม่ค้าลงให้ลูกค้าเบิ่งเนาะวิธีซอดถอนสอนวิธีเอ่อทอดสอนวิธีชุบแป้งสอนวิธีผ่ากล้วย สอนวิธีปอก เอ่อหั่นเผือกหั่นมันลูกค้าสิได้ทำเป็นเวลาลูกค้ามาซื้อแป้ง อ่า มาซื้อแป้งอันนั้น โอ้ยมันเว้ายากเนาะ เวลาลูกค้ามาซื้อแป้งสำเร็จรูปไปกับแม่ค้าเนาะแม่ค้าขายโลละร้อยเด้อบ่แพงค่ะโลละร้อยสามารถคุณอยู่บ้านคุณอยู่ไสกะคุณสามารถซื้อไปเฮ็ดกินได้เด้อค่ะแป้งมันเก็บไว้หลายเดือนค่ะมันบ่เสียเพราะว่ามันเป็นแป้งที่สำเร็จรูปแล้ว แม่ค้าก็ ไปซื้อในท้องตลาดทั่วไปนี่ล่ะค่ะแล้วแม่ค้าก็มาผสมประสานเอาเอง กว่าจะได้มาลงตัว แม่ค้าก็เลยคิดว่าอยากขายแป้งบ่ขายสูตรเด้อค่ะสูตรเท่าใดก็บ่ขายเด้อค่ะขอย้ำสูตรนี้เท่าใดก็บ่ขายแม่ค้าขายแป้งอย่างเดียวขายแป้งแห้งให้ลูกค้าอย่างเดียวเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้ขายแต่แป้งแห้ง ลูกลูกค้าซื้อไปแล้วโอ๊ยสิเฮ็ดจั่งใดเป็นเนาะแป้งแห้งอย่างเดียวสิเฮ็ดแบบใดเป็นแม่ค้ามีคลิปเข้าไปคลิกดูใน YouTube คือแม่ค้าบอกเจ้ารู้เลยว่าแม่ค้าเฮ็ดแบบใดทำแบบใดอ่าถ้าคนไหนบ่เชื่อว่าแม่ค้าขายจริงทำจริงแม่ค้าขายจริงค่ะรีวิวจริงแล้วก็หน้าแม่ค้านี่แหละรีวิวแม่ค้าบ่ได้เอาผู้อื่นมารีวิวซอยเดะแม่ค้าเองเฮ็ดเองกินเองนี่แหละค่ะเออรีวิวกินของแม่ค้าเองนี่แหละค่ะแม่ค้าเองนี่แหละค่ะหน้าแบบนี้แหละค่ะ แล้วบัดนี้แม่ค้าขายอยู่จินดามณีเด้อค่ะ อ่าเลยโรงเรียนเลยโรงเรียนขึ้นมาหน่อยหนึ่งเด้อค่ะถ้ามาทางดมท่าพระอ่าถ้ามาทางจอมทองก็เขาเรียกสะพานสองเนาะถ้ามาทางตะพะท่าพระก็เขาเรียกสะพานหนึ่งเด้อค่ะอ่าขายอยู่ตรงหน้าตลาด ขายอยู่ตรงที่ตลาดเก่ามีรถจอดเยอะๆเด้อค่ะซ้ายมือเด้อค่ะเออถ้ามาทางจอมทองนี่ซ้ายมือถ้ามาทางอ่า ท่าพระ ก็ซ้ายมือคือกันเนาะค่ะอ่ามาซื้อได้เด้อค่ะถ้าคนไหนบอกว่าอุ๊ยแม่ค้าเว้าซื่อบ่นี่แม่ค้าบ่ได้ขายแม่ค้าเฮ็ดขึ้นขายทำขึ้นขายให้เห็นเลยค่ะ ถ้าคนไหนว่าแม่ค้าเว้าขี้ตั๋วหรือเว้าบ่จริงให้มาหาแม่ค้าที่ร้านได้เลยมาซื้อที่ร้านได้เลยแป้งแห้งค่ะ อ่าก่อนสิมาซื้อแป้งแห้งก็โทรมาก่อนเด้อค่ะโทรมาก่อนว่า แม่ค้าสิได้ซื้อมาอ่า เตรียมให้ถูกเด้อค่ะอ่านั่นคลิปนี้ก็แม่ค้าฝากแค่นี้เด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะก่อนก่อนออกจากคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดอ่า เพื่อว่า อ่ามันจะได้แจ้งเตือนคุณลูกค้าเวลาแม่ค้าทำคลิปใหม่เด้อค่ะอ่าอย่าลืมอย่าลืมเด้อกด อ่าอิหยังนะเขาฮ้องอิหยังปลูกตะไคร้แม่ค้าหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ อ่ากด ซับสไครบ์ ให้หน่อยหนึ่งนะจ๊ะ อ่าแล้วแม่ค้าไปแล้วเด้อค่ะแม่ค้าเตรียมของขายแล้วเด้อค่ะมันสายแล้วจ้า บ๊ายบายเด้อค่ะคุณลูกค้า